สวัสดีค่ะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเรา ได้เกิดขึ้นมานานมากแล้ว แต่เป็นเรื่องที่เราไม่มีวันลืม กับสิ่งที่ได้พบเจอมา ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้น ก็ต้องบอกเลยว่าทำให้เราเกือบตาย ได้เห็นความวิปริต ผิดมนุษย์มนา แล้วก็เกือบไม่ได้มีชีวิตรอด มาจนถึงทุกวันนี้ ย้อนกลับไปในตอนนั้น เมื่อประมาณสัก20กว่าปีก่อน ตอนที่เราอายุ18ซึ่งในตอนนั้น เราก็เป็นแค่เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ที่อาศัยอยู่ในแถบบ้านต่างจังหวัด ชีวิตของเราในตอนนั้น ด้วยความที่บ้านมีอาชีพทำนา ก็เลยต้องพึ่งพาฝนฟ้าอากาศ และสิ่งที่เกิดขึ้นในปีนั้น ก็คือประสบปัญหาภัยแล้ง ก็เลยได้เกิดเหตุที่ว่า นาที่ครอบครัวของเราทำ มันได้เสียหายล้มตายจนหมด ต้นข้าวได้แห้งเหลืองตายคาต้น จนเราก็เลยกลายเป็นว่า จากที่ไม่มีเงิน แล้วก็ไม่ได้เรียนหนังสืออยู่แล้ว ก็เลยต้องเข้าไปในเมือง เพื่อไปหางานทำสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราตอนนั้น ชีวิตก็ค่อนข้างเคว้งคว้าง ก็เลยติดต่อไปหาพี่คนหนึ่ง ที่เคยรู้จักกันมาก่อน เพื่อจะของานทำซึ่งพี่ที่เราไปขอนั้น ก็มีฐานะไม่ต่างจากเรามาก แต่เขาก็แนะนำกับเราว่า เขารู้จักป้าอยู่คนหนึ่ง แกมีอาชีพขายของ แล้วก็เหมือนกับกำลังจะหาคนงาน ซึ่งถ้าหากว่าอยากทำก็ให้นั่งรถทัวร์เข้ามา แล้วก็ลองพูดคุยกับแกดู ตอนนั้นเราเลยนั่งรถทัวร์ไปคนเดียว เพื่อเข้าไปในเมือง แล้วก็นั่งรถอีก 2-3 ต่อ เพื่อไปที่ตลาด และเมื่อไปถึง พี่ที่เราติดต่อมา ก็พาเราไปแนะนำตัวกับป้าที่ขายของ โดยที่ป้าก็บอกกับเราว่า เขายินดีรับเรามาช่วยงาน แต่ก็ขอว่า ขอให้เราเป็นคนสู้งานจริงๆ ตอนนั้นเราก็รับปาก ซึ่งสิ่งที่เห็นในตอนนั้น ร้านของป้าก็เป็นร้านขายของทั่วๆไป โดยที่แกเช่าห้องแถวอยู่ข้างตลาด เป็นห้องแถวปูนที่มี2ชั้น ที่ตั้งเรียงติดกันเป็นสิบๆห้อง เหมือนกับห้องเช่าทั่วๆไป โดยที่ป้าแกก็เช่าเอาห้องหนึ่งไว้เก็บของที่ขาย เก็บพวกขนม เก็บพวกผัก พวกหน่อไม้ดอง เพื่อจะยกไปขายที่ตลาดอีกที เอ็งทำได้ไหมล่ะ เอ็งขยันหรือเปล่า สู้งานหรือเปล่า ถ้าเอ็งทำได้ ก็มาช่วยกัน เดี๋ยวฉันจ่ายเงินให้เป็นรายวัน ได้ค่ะป้า มีอะไรให้ทำ ก็บอกหนูได้เลย หลังจากที่เจอป้าในตอนนั้น เราก็เห็นว่า ป้าเป็นผู้หญิงอายุประมาณ50ตัวค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ดูแข็งแรง เหมือนกับแม่ค้าในตลาดทั่วๆไป ซึ่งหลังจากที่คุยกับป้า แม้ว่าเราจะรู้สึกว่า ป้าเป็นคนพูดจาโผงผาง พูดคำหยาบคำ แต่ก็ตรงไปตรงมา ตั้งแต่วันนั้น เราก็เลยได้ทำงานกับป้า ซึ่งก็ต้องยอมรับเลย ว่ามันเป็นงานที่หนักมาก โดยสิ่งที่ต้องทำ ก็คือต้องเอาของที่อยู่ในห้องเช่า ที่ป้าเช่าเอาไว้หลังนั้น ยกใส่รถเข็นออกไปขายที่ตลาด และด้วยความที่ของส่วนใหญ่ มันเป็นของหมักดอง ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า ทุกครั้งที่เข้าไปในห้องเช่าหลังนั้น เราก็จะรู้สึกเหม็น จนแทบอยากจะอ้วก แล้วก็ปวดหัวทุกครั้งที่เข้าไป แต่ด้วยความที่ไม่มีทางเลือก เราก็เลยต้องอดทนทำ แล้วก็เช่าห้องพักอยู่ถัดจากห้องเช่าหลังนั้นไปอีกสักหน่อย โดยที่เป็นห้องเช่าชั้นเดียว ที่มีราคาถูก แล้วก็มีสภาพแย่กว่า จนหลังจากที่อยู่ไป มันก็มีอยู่วันหนึ่ง ที่เราไปทำงานตามปกติ โดยที่ก็เอาพวกขนม เอาพวกผักดอง เอาพวกหน่อไม้ดองใส่รถเข็น ออกไปตั้งขายที่ตลาด แต่แล้วก็ปรากฏว่า ในขณะที่เราขายอยู่ในวันนั้น เราก็กลับรู้สึกว่า เรารู้สึกเวียนหัวขึ้นมา เหมือนจะไม่สบาย แล้วก็มีอาการเหมือนกับจะเป็นลมล้มลงไป ตอนนั้นก็เลยหันไปหาน้าที่ขายผัก ที่ตั้งแผงอยู่ข้างๆกัน ก่อนที่จะบอกกับเขาว่า จะขอฝากให้ช่วยดูร้านสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวหนูรีบวิ่งกลับไปกินยา ไม่เกิน15 นาที เดี๋ยวหนูจะรีบวิ่งกลับมา วันนั้นก็เลยรีบกลับมาที่ห้อง เพื่อจะมากินยา แต่แล้วก็ปรากฏว่า ในขณะที่กลับมาถึง เราก็เห็นห้องเช่าของป้า ที่เป็นห้องเก็บของที่จะขาย ประตูกลับได้เปิดแง้มอยู่ ซึ่งสิ่งที่เราคิดในตอนนั้น เราคิดว่าเราน่าจะลืมล็อกประตู ก็เลยรีบเดินเข้าไป แต่ในขณะที่กำลังจะเดินเข้าไปปิด เราก็กลับเห็นว่า เราเห็นป้ากำลังทำอะไรก็ไม่รู้ เหมือนกับยืนสับอะไรอยู่ในครัว และสิ่งที่เรารู้สึกได้ก็คือ เราได้กลิ่นคาวคละคลุ้ง คล้ายๆกับกลิ่นเลือด ผสมกับกลิ่นผักดอง จนเหม็นทั่วห้องไปหมด อ้าว ป้า ทำอะไร หนูนึกว่าหนูลืมปิดห้อง อุ้ย แม่ร่วง ตกใจหมด มาไม่ให้ซุ้มให้เสียง ฉันจะทำกับข้าว เอ็งจะเข้ามาทำไม หลังจากที่ได้ยินแบบนั้น วันนั้นก็เลยเดินกลับห้อง ก่อนที่จะกินยา แล้วก็กลับมานั่งขายของต่อ เราก็ใช้ชีวิตอยู่แบบนั้น จนเวลาผ่านไปประมาณเดือนหนึ่งที่เราเริ่มพอมีเงิน มันก็มีวันหนึ่ง ที่เราออกไปกินหมูกระทะกับเพื่อน ที่เพิ่งรู้จักกันในตลาด จนถึงตอนที่เรากลับมา ในช่วงเวลาประมาณ3 ทุ่ม ซึ่งสิ่งที่เราเห็น มันก็คล้ายๆกับแบบเดิม คือเมื่อตอนที่เรากลับมา แล้วก็ผ่านห้องเช่าที่เก็บของห้องนั้น เราก็เห็นว่า ประตูมันได้ถูกเปิดแง้มอยู่ วันนั้นเราก็งง ใจหนึ่งก็คิดว่าป้ายังอยู่ แต่อีกใจหนึ่งก็คิดอยากจะเข้าไปดู เราก็เลยเดินเข้าไป จนเมื่อเราเดินเข้าไปใกล้ เราก็กลับเห็นว่า มันมีแสงไฟรอดออกมา แต่แสงไฟกลับเป็นแสงเทียน พร้อมกับกลิ่นธูปเหมือนกับมีคนจุดธูปเทียนอยู่ด้านใน และเมื่อเราเปิดประตูเข้าไป สิ่งที่เราเห็นข้างในนั้น เราก็พบว่า เราเห็นป้า กำลังหั่นหัวหมูอยู่ ลักษณะเป็นลูกหมูตัวเล็กๆโดยที่มีเลือดนองเต็มซิงค์ล้างจาน ซึ่งมันก็ทำให้เราตกใจมาก จนกระทั่งป้าหันมาเห็นเรา ป้าก็ตกใจเช่นกัน ก่อนที่จะรีบคว้าผ้าคีริ้ว เพื่อเอามาคลุมหัวหมูเอาไว้ จากสิ่งที่เห็นแบบนั้น เราก็ถึงกับกลัวจนตัวสั่น เพราะว่าสิ่งที่ป้าทำ ไม่น่าจะใช่การทำกับข้าวตามปกติ เราก็เลยกลั้นใจ แล้วก็ถามออกไปว่า ป้าทำอะไร และคำตอบที่เราได้รับ ก็คือป้าอ้ำอึ้ง แล้วก็พูดกับเราว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้ว จะบอกความจริงให้ฟังก็ได้ ป้ากำลังจะไหว้ผี ป้ากำลังทำเครื่องสังเวย ซึ่งเป็นความเชื่อของป้า ที่ทำให้ร้านของป้าขายดี เมื่อได้ยินแบบนั้น เราก็ตกใจมาก เพราะไม่เคยคิด แล้วก็ไม่เคยเชื่อเรื่องแบบนั้นมาก่อน ก็เลยได้แต่ตามน้ำไป ก่อนที่ป้าจะบอกว่า ไหนๆก็เข้ามาแล้ว อยากจะขึ้นไปดูด้วยกันไหม ก่อนจะบอกให้เรา ช่วยถือถาดเนื้อที่วางอยู่ แล้วก็เดินขึ้นบันไดตามขึ้นไป ตอนนั้นไม่มีทางเลือก ก็เลยหยิบเอาถาดเนื้อถาดหนึ่ง เป็นถาดสังกะสีลายดอก เหมือนกับที่เคยเห็นตามวัดทั่วๆไป โดยที่ในถาดนั้น ก็มีเนื้อสีเข้มที่หั่นอยู่เป็นชิ้นๆ แล้วก็มีถ้วยใส่เลือด มีพวกเครื่องในวางอยู่ ซึ่งมันก็ทำให้เราขนลุก จนแทบอยากจะอ้วกออกมา เมื่อเราเดินตามขึ้นไป จนกระทั่งขึ้นไปถึงข้างบน สิ่งที่เราเห็นในตอนนั้น มันก็เป็นโต๊ะหมู่บูชา คล้ายๆกับโต๊ะไหว้พระ แต่กลับไม่มีพระเลยสักองค์ โดยที่มีแต่อะไรก็ไม่รู้ บางอันก็เห็นเป็นหัวกะโหลก บางอันก็เป็นตุ๊กตาสีดำ บางอันก็เป็นรูปยักษ์ แล้วก็มีพวกพาน พวกถาดที่ใส่กระดาษ ใส่ธูปเทียนอะไรตั้งอยู่ หลังจากที่เราเห็นแบบนั้น เราก็เลยรีบเอาถาดวางเอาไว้ให้ป้า แล้วก็ขอตัวกลับลงมาในทันที ซึ่งป้าก็ไม่ได้ว่าอะไร และเมื่อเราลงมาถึง เราก็บอกกับตัวเองว่า จะตั้งใจทำงาน จะไม่ขึ้นมาบนนี้อีก แล้วก็จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อย่างเด็ดขาด แต่จนเมื่อเวลาผ่านไป ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า เราอุปทาน แล้วก็คิดไปเองหรือเปล่า แต่ทว่าหลังจากที่ขึ้นไปบนห้องห้องนั้น ตั้งแต่ในคืนวันนั้น ร่างกายของเราไม่ปกติอีกเลย มันเหมือนกับมีอะไรบางอย่าง มาทำให้เราไม่แข็งแรง มาบังหูบังตา มาครอบงำจิตใจ ทำให้เรารู้สึกไม่ดี จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่ง เราก็เลยบอกกับป้าว่า เรารู้สึกไม่สบายใจ ร่างกายไม่แข็งแรง หลังจากที่ขึ้นไปดูสิ่งที่ป้าทำในวันนั้น แต่ป้าก็บอกว่า มันไม่มีอะไรหรอก ให้เราสบายใจได้ ทุกอย่างมีแต่ของให้คุณ ป้าอยู่กับสิ่งนั้นมาตั้งนาน ไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นกับป้าเลย แต่ในวันนั้นเอง อยู่ๆก็เกิดเรื่องที่ว่า ในขณะที่เรากำลังเตรียมของ เพื่อที่จะออกไปขาย โดยที่นั่งอยู่ห่างกับป้าประมาณ 2-3 เมตร เราก็เห็นป้ากำลังนั่งปอกหน่อไม้ ซึ่งเราก็ไม่คิดอะไร แล้วก็ยกผักยกอะไรของเราไป แต่ก็ปรากฏว่า ในตอนนั้นเอง อยู่ๆก็เหมือนกับผีผลัก จนทำให้มีดตะขอที่อยู่ในมือของป้า อยู่ๆก็มาเฉี่ยวที่แขนของเรา และเมื่อเราหันไป เราก็เห็นว่าป้ายังถือมีดอยู่ ซึ่งมันก็ทำให้เราตกใจมาก ก่อนที่ป้าจะรีบคว้าทิชชู่ เอามาเช็ดเลือดให้กับเรา ตอนนั้นเรารู้สึกเจ็บมาก ซึ่งแผลก็ยาวประมาณหนึ่ง แต่ก็ยังโชคดีที่ไม่ลึกมาก แล้วก็ยังไม่ถึงขั้นต้องเย็บแผล ขอโทษที เอ็งเป็นอะไรหรือเปล่า ฉันใจลอยไปหน่อย ไม่ทันได้ระวัง และตั้งแต่วันนั้น ก็เหมือนกับว่าเราจะโชคร้าย แล้วก็เกิดอุบัติเหตุกับป้าตลอด บางทียกของอยู่ก็หล่นใส่ บางทีก็โดนไม้เสียบพริก รวมถึงในหลายๆ ครั้ง มันก็เหมือนกับอะไรที่ป้าถือ ก็จะมีเหตุที่ทำให้เราต้องบาดเจ็บอยู่ตลอด จนทำให้ในตอนนั้น เราก็คิดแล้วว่าที่นี่มีอะไรอย่างแน่นอนทำให้ทุกครั้งที่เราเข้ามาเอาของ เราก็จะยกมือไหว้ แล้วก็จะรีบกลับออกไป จนมีอยู่วันหนึ่ง เหตุการณ์ที่หนักที่สุดก็มาถึง เมื่อในวันนั้น ป้าได้บอกกับเราว่า ให้ออกไปข้างนอกเป็นเพื่อนป้าหน่อย ป้าจะไปสถานีอนามัย ไปเอายาลดความดัน แล้วก็บอกเราว่าไม่ต้องเปิดร้าน ก่อนที่จะให้เราซ้อนมอเตอร์ไซค์แล้วป้าก็ขับออกไป วันนั้นหลังจากที่ซ้อนท้ายป้าไปเรื่อยๆ ซึ่งมันก็ไม่มีอะไร โดยที่ป้าก็ขับไปแบบช้าๆ ไปบนถนนตามปกติ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น หลังจากที่ขับออกไปสักพักหนึ่ง ในขณะที่เราไม่ทันได้ตั้งตัว ก็ปรากฏว่า อยู่ๆ ป้าก็เริ่มเร่งความเร็ว เหมือนกับว่าไม่รู้ตัว และเพียงไม่กี่วินาที รถก็แฉลบลงข้างทาง ซึ่งภาพที่เราจำได้ในตอนนั้น เราเห็นเหมือนป้ากระโดดหลบ ก่อนที่ศีรษะของเราจะเฉียดกับเสาไฟฟ้าไปไม่กี่เซน โดยที่ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อก ซึ่งถ้าหากว่าโดนเต็มๆ เราก็คงจะเสียชีวิตในทันที หลังจากสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้น ทั้งเราทั้งป้า ต่างก็นอนร้องโอดโอย โดยที่ป้าตกลงไปในพงหญ้า ก่อนที่เราจะหันมามองที่ขาของตัวเอง แล้วเราก็พบว่า ขาของเราน่าจะไปเกี่ยวกับน็อตที่เสาไฟ จนเป็นแผลลึกเป็นทางยาว เลือดไหลนองเต็มพื้นไปหมด จนกระทั่งป้าลุกขึ้นมา ป้าก็รีบเอากระดาษทิชชู่ มากดแผล มาซับเลือดให้กับเรา วันนั้นหลังจากที่ไปโรงพยาบาล เราก็เย็บไปทั้งหมด 14 เข็ม ที่บริเวณต้นขา พร้อมกับอีก 2 เข็ม ที่บริเวณหางคิ้ว ซึ่งมันก็ทำให้เราเจ็บมาก แล้วก็คิดถึงพ่อกับแม่อย่างเป็นที่สุด ตอนนั้นหลังจากที่พักรักษาตัว อยู่ที่ห้องประมาณ1 อาทิตย์กว่า เราก็รีบพยายามกลับมาช่วยป้าขายของ ซึ่งในวันนั้น หลังจากที่ขายของเสร็จ เราก็รีบกลับห้องมา และด้วยความที่แผลยังไม่หายดี ก็เลยรู้สึกระบม ก็เลยกินยา แล้วก็เข้านอนตั้งแต่หัวค่ำแต่ในวันนั้นเอง หลังจากที่นอนหลับไปสักพักหนึ่ง ก็ปรากฏว่า เราไม่อยากเชื่อเลย ว่าในคืนนั้น เราจะได้เห็นสิ่งที่น่าเหลือเชื่อ และสิ่งที่น่ากลัวมากมาย อยู่ภายในห้องของเรา สิ่งที่เราได้เห็นในคืนนั้น ในขณะที่กำลังหลับๆตื่นๆ เราได้เห็นเงาดำประมาณ 4-5 ตน มายืนอยู่ในห้องของเรา โดยที่เขาได้คุยกัน และสิ่งที่เขาคุยกันในตอนนั้น มันก็ทำให้เราแทบขาดใจ เมื่อเขาได้คุยกันว่า ไอ้ตัวนี้ใช่ไหม ที่จะให้กินให้หมดเลย และเพียงเท่านั้น หลังจากที่เขายืนพูดคุยกัน ก็กลับกลายเป็นว่า เราขยับตัวไม่ได้อีก จะตะโกนเรียกใครก็ไม่มีเสียงออกมา และสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้น เราก็เห็นว่าพวกเขาเหล่านั้น เงาดำทั้งหมด 4-5 ตน ได้ค่อยๆเดินมานั่งลงข้างๆเรา ก่อนที่จะแลบลิ้นเลีย แล้วก็กัด เหมือนกับพยายามที่จะกัดกินเรา ถึงตอนนั้น แม้จะเป็นเพียงเวลาแค่ไม่กี่วินาที แต่เราก็รู้สึกเหมือนว่าจะขาดใจ เรารู้สึกเหมือนว่าจะตาย ได้แต่นึกถึงหน้าพ่อกับแม่ ได้แต่ขอให้เขาไว้ชีวิตเรา รวมทั้งเราไม่รู้จริงๆว่าเราทำอะไรผิด หรืออาจจะเป็นเพราะขึ้นไปที่ห้องของป้าในวันนั้น ซึ่งเราก็ไม่ได้ตั้งใจขึ้นไป และหลังจากที่เราคร่ำครวญอยู่แบบนั้น ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจิตสุดท้ายหรืออะไร ที่เหมือนกับว่ากำลังจะตาย มันทั้งเจ็บ ทั้งปวดแสบปวดร้อนไปหมด เสียงที่เราตะโกนก็เลยดังออกมา เราบอกว่าถ้าเราตาย จะจองล้างจองผลาญให้หมด จะไม่ให้มีใครได้ไปเกิด เราไม่รู้ว่าพวกคุณเป็นใคร แล้วมาทำแบบนี้ทำไม แต่สิ่งที่เราได้ยินในตอนนั้น เขาได้ตะคอกใส่หูเราว่า เขายกมึงให้กูแล้ว กูจะทำอะไรก็เรื่องของกู จากสิ่งที่ได้ยินในตอนนั้น ก็คือยอมรับความจริงเลยว่า วันนี้เราคงต้องตาย แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นความโชคดีของเรา หรือมีสิ่งใดดลใจให้มาช่วยหรือเปล่า เพราะอยู่ๆก็ได้เกิดเหตุ มีมอเตอร์ไซค์รับจ้างคันหนึ่ง ขับมาชนกับรถกระบะอยู่ที่หน้าห้อง จนทำให้เกิดเสียงดัง แล้วก็มีคนวิ่งมามุงดู ก็เลยทำให้ในตอนนั้น เราเหมือนกับหลุดออกมาจากภวังค์พร้อมกับความเจ็บปวด ที่ปวดแสบปวดร้อนไปหมด หลังจากที่ลุกขึ้นมา สิ่งแรกที่เราคิดก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันน่าจะมาจากห้องห้องนั้น ที่ป้าแกทำเครื่องสังเวย แล้วก็เอาไปไหว้ผี เราก็เลยตัดสินใจว่าจะไปดูอีกสักครั้งหนึ่ง เพื่อดูให้เห็นกับตา แล้วถ้าหากว่าเป็นแบบนั้น เราก็จะพังของพวกนั้นให้หมด แล้วจะเป็นยังไงก็เป็นกัน ตอนนั้นหลังจากที่ออกจากห้องมา เราก็ไปที่ห้องเช่าห้องนั้นทันที และทันทีที่เปิดเข้าไป เราก็ได้กลิ่น เหมือนกับจุดธูปเทียนเอาไว้อยู่ จนเมื่อเราขึ้นไปถึงข้างบน เราก็รีบเปิดไฟทันที และสิ่งที่เห็นก็ทำเอาแทบไม่อยากเชื่อสายตา สิ่งที่เราเห็นในคืนนั้น หัวหมูมันไม่ใช่หัวหมู แต่มันกลับเป็นหัวของสุนัขที่ป้าเอาขึ้นมาไหว้ แล้วเนื้อในถาดที่เรายกขึ้นมา ที่มีแต่กลิ่นเน่า ก็น่าจะเป็นเนื้อของสุนัขเช่นกัน ถึงตอนนั้นเราช็อกมาก ก็เลยกวาดสายตามองไปรอบห้อง และสิ่งที่เห็นหลังจากนั้น สิ่งที่ทำให้ช็อกที่สุด แบบที่แทบไม่อยากเชื่อสายตา ก็คือเราได้เห็นว่า เราเห็นกระดาษอยู่กำมือหนึ่ง ใส่อยู่ในพาน โดยที่กระดาษกองนั้น ก็เป็นกระดาษทิชชู่ ที่เคยซับเลือดของเรา เราแทบล้มทั้งยืน เมื่อได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ตรงหน้า เพราะทั้งหมดมันก็คือการที่ว่า เขาเอาเราเป็นหนึ่งในเครื่องสังเวย จากการใช้เลือดของเรา เอามาถวายให้ผี และที่พีคมากขึ้นไปกว่านั้น ก็คือเมื่อเราได้หยิบกระดาษ ที่อยู่ในพานของธูปเทียน เราก็เห็นกระดาษอยู่4ใบ โดยที่หนึ่งในนั้น มันได้เขียนว่ากิตติยา ใช่แล้วค่ะ กิตติยาก็คือชื่อของเรา เรากลายเป็นเครื่องสังเวยที่สมบูรณ์แบบ แบบที่แทบไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง ส่วนกระดาษแผ่นอื่นอีก3แผ่นนั้น ก็เป็นชื่อของคนอื่นที่เราไม่รู้จัก เหมือนกับว่าเขาไม่ได้ทำครั้งแรก แล้วก็ไม่ได้ทำกับเราแค่คนเดียว จากสิ่งที่เห็นทั้งหมดนั้น เราก็ไม่คิดเลยจริงๆว่าป้าจะทำกับเรา เราก็เลยรีบออกจากห้องห้องนั้นมา กลับมาที่ห้องของตัวเอง แล้วก็รีบเก็บของออกจากตลาดในทันที ในคืนวันนั้น เราออกไปนอนที่ขนส่ง ก่อนที่ในตอนเช้า เราจะขึ้นรถทัวร์กลับบ้าน แล้วก็ไปเล่าให้แม่กับยายฟัง ซึ่งแม่กับยายก็ร้องไห้ แล้วก็บอกกับเราว่า จะไม่ให้เรากลับไปที่นั่นอีก และจากสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้น ทำให้เรากลับมาคิดเลยว่าการที่เราถูกมีดบาด อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นต่างๆ ทั้งของหล่นใส่ ทั้งโดนไม้เสียบพลิกทิ่ม รวมทั้งอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ เขาก็น่าจะเอาเราถึงตาย มันน่าจะเกิดจากความตั้งใจของป้าทั้งหมด ที่ตั้งใจจะเอาชีวิตของเรา เพื่อจะเอาเป็นเครื่องสังเวยผี รวมทั้งอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเหล่านั้น ทุกครั้งเขาก็จะเอาทิชชู่มาซับ ก็เพื่อจะเอาเลือดของเราไป และจากวันนั้นถึงวันนี้ เรื่องราวทั้งหมด เกิดขึ้นตั้งแต่ตอนที่เราอายุ 18 จนถึงอายุย่าง 39 ในปีนี้ เราไม่เคยกลับมาแข็งแรงอีกเลย มีแต่โรคประจำตัวมากมาย แล้วก็เจ็บออดๆแอดๆต้องเข้าออกโรงพยาบาลอยู่เป็นประจำ ซึ่งเราไม่รู้เลยว่า เพียงแค่เขาอยากจะขายของ แต่เขาทำแบบนั้นกับเราได้อย่างไร เขาเห็นเราเป็นอะไร แล้วก็ได้แต่หวังว่าเวรกรรมเหล่านั้น จะย้อนกลับไปที่ตัวเขาเอง